ที่เกิดเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวแสบเล่นน้ำค่ะ หนมบอกมือบอกมือเพื่อนๆหน่อยค่ะบอกมือเพื่อนๆหน่อยหนมบอกมือเพื่อนๆวัดบอกมือบอกมือสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
บอกมือบอกมือบอกมือ มองกล้องหน่อยค่ะ
เอาลูกเอาลูกบอลไปค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉย อืม
เอา ชอบนะ
อุ้ยแม่ ฮะ
น้ำจุกกระปุก
ไม่เอาไม่เอาไปเล่นตรงอื่น
นู่นนี่นะ
ไว้น้ำไว้น้ำ
ได้เลย โอเค
ลื่นไหม พอยัง
อยากที่พอ
พอแล้วมั้ง
ไม่พอ
ทำไมอ่ะ
ลูกจะเล่น
ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานทำตาปิ๊บปิ๊บทำตาปิ๊บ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  ขนม บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ต้องจูบต้องจูบเอ้ย บ๊ายบายค่ะ
อาทิตย์
ตะตะตะ เดี๋ยวหัวแตก น้อม น้อม เอ๊ะ เอ๊ะ
มาดู เอาลูกบอลไหมคะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ